ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็กลับมาพบกับเจ้คำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้เจ้คำสามตัวเต็งกับสิพาท่านผู้ชมไปติดตามเรื่องเล่าวความฝันกับคุณตาเคนเนาะค่ะคุณตาเคนนี่เพิ่นฝันว่าเป็ดน้อยเพิ่นมีห้าโตวเนาะค่ะ ตายไปสี่โตวเนาะค่ะท่านผู้ชมก่อนเพิ่นสิ ฝันนี่เพิ่นกะ ไปหาปลาซะก่อนเนาะค่ะท่านผู้ชมไปหาปลาเพิ่นก็จมไปเพิ่นก็ว่า ขออยู่ขอกินขออยากขอกินเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นกะได้ปลาบักหลายเนาะค่ะ เพิ่นกะ เห็นเต่าข้านมาเนาะค่ะ เต่าข้านมาหาเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นกะเอาไว้เนาะค่ะ เพิ่นกะเอาไว้ในถุงยามเนาะค่ะ เพิ่นกะไปหากินต่อเนาะค่ะ แต่ว่ากลับมาเต่าก็ยังอยู่คือเก่าเนาะค่ะท่านผู้ชมกะความฝันของตาเคนสิเป็นจังไดเป็นไปเป็นมาแนวใดเฮาก็ไปติดตามเรื่องราวความฝันกับตาเคนพร้อมกันเนาะค่ะ ไปค่ะ
สวัสดีค่ะ
แล้วล่ะบ่
กราบสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณตาเคนค่
ครับ
สวัสดีค่ะ
ะ
คุณตาเคนค่ะ
อ่า
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เดินทางมาติดตามแนวทางกับ คุณตาเคนหรือว่าคุณลุงเคนเนาะค่ะเนาะ
อืม
ได้ยินว่าเพิ่นฝันดีค่ะท่านผู้ชม หลังจากได้เต่ามาแล้วฝันดีค่ะ เรื่องราวความฝันสิเป็นจังไดกะให้คุณลุงเพิ่นเว้าให้เราฟังเนาะค่ะเนาะเป็นจังไดลุงรอบนี้ฝันว่าจังได
เดี๋ยว ฝันจังซี่บาดนี้ ฝันว่าอันเป็ดเจ้าของนี่ออกลูกว่า มันนี่ละเป็ดแม่นี่ละมันออก มันบอกออกมามัน หาหน่วยอันไข่มันน่ะ ก็ได้หาอันโตว่า บ่เบิดทั้งหาเลย บ่บาดนี้ ก็เกี่ยมันน่ะเอาไปเอามาบาด มันน่ะตายไปสี่ตัวเหลือตัวหนึ่ง เป็ดนั่นเป็ดหาตัวลูกมัน
คำว่าเบาะของคุณตานี่คือ
ค่ะ
มันออกมาเป็นโตแล้วฮะ
มันฟักนะคะเนาะมันฟัก
ฝากมันสิออกแล้ว
มันฟักเป็นโตแล้ว
เออ
ค่ะ
ค่ะ
มันได้หาตัวแล้ว
ค่ะ คือแม่เป็ดนี่ออกไข่ห้าฟอง
เออ
ห้าฟองแล้วบัดนี้เพิ่นฟักไข่ออกมาเป็นได้ลูกเป็ดห้าโต
ห้าตัว
ตายสี่
มันตายไปสี่เหลือตัวหนึ่ง
ค่ะ
อืม ค่ะ
บัดนี้จั่งใดต่อคุณตา
แล้วก็เท่านี้แล้วล่ะ เออ ความฝัน ก็บ่ได้ฝันยาวเนาะ
ค่ะ
ฝันเห็นเป็ดเจ้าของเลี้ยงไว้
เออเป็ดอยู่นี่ล่ะ
ค่ะ
แม่มันก็ตัวหนึ่ง บาดนี้ก็ตัวผู้ก็ตัวหนึ่ง
ค่ะ
ไข่มันก็อยู่นี่นี่ล่ะบาดมันก็บ่ออกมา
ค่ะ
ค่ะ
ฝันว่าเป็ดเจ้าของตาย
เออ บ่ออกมาได้ห้าตัวห้วย มันคือบ่ไว้แท้ว่า
ค่ะ
ไอ้ห้าตัวบาดนี้ บาดนี้มันตายไปสี่ตัวมันเหลือตัวเดียว
ตายไปสี่ตัว
เกียร์เขาเกียร์น้ำมันนี่บานนี้ก็ตายไปต่อหน้าคุณตาแม่นบ่
บ่ได้เจียอิหยังหรอกแต่ว่าบัดมาเบิ่งจังไดว่าเห็นเป็ดตัวเดียวมันตายเลี้ยงกันน่ะฟาดอยู่
อืม
นอนตาย
สี่ตัวเออ
นอนเลี้ยงกันพร้อม
เออ
แต่ว่าลูกมันตายแต่ว่าแม่มันยังบ่ค่ะ
แม่ไม่ยังพ่อก็ยัง
โอ้ ค่ะ
เออ
ตาลูกเพิ่นนั่นตายเบิดเหลือตัวเดียว
เออตีเบิ่งตีเอาเด้อ
ค่ะ
เออตัวนี้มันเป็น
เป็นความฝันเนาะค่ะเนาะ
ให้ตีเอา
ถ้าให้คุณตาตีคุณตาสิตีตัวใด
ฮะ
คุณตาตีตัวเลข
จักแล้วล่ะเป็ดก็ตีมันก็เป็ดมันสิเป็นหยังเป็ดเฮาก็แปลเอาติล่ะ
เป็ด
เป็ดมันก็เป็นแปดเด้อบ่
อืมเป็ด
ค่ะ
เออ
คุณตาตีเป็นแปดเนาะค่ะ
บาดมัน ม้วนมันตายไปนั่นก็ไล่ไปมือติล่ะมันตายไปสี่ตัว
ค่ะ
ค่ะ
ตายไปสี่ตัวมันเหลือตัวเดียว
ค่ะ
ค่ะ
มันสิเป็น40บ่เฮ้อมันสิเป็นอัน80บ่เฮ้อ81บ่
อืม
มันเหลือตัวเดียว
ค่ะ
40หรือ8081
เออมัน
เพราะว่าเป็ดแปด
คือเฮ้ยจะเป็น800ไปหั่นบ่
คือตัวเลขที่คุณตาตีให้เนาะค่ะเนาะ
เอออันตัวเฮาตีเนาะ
ค่ะ ค่ะ
มันก็สิไปหันตัวเนาะ
หรือว่าสิตีเป็นเป็ด
เป็ดมันก็เป็นแปดเนาะ
แปด
ค่ะ
บานนี้ตายตัวหนึ่งเนาะค่ะ
มันตายสี่
โอ้ตายสี่เหลือตัวหนึ่ง
เออ เออ
เหลือตัวหนึ่ง
ที่แรกมันหาตัว
ค่ะ
มันหาตัวแล้วมันเสียไปสี่มันเหลือหนึ่งบัด
ค่ะ
ค่ะ
เออ มันจะเป็น81บ่เฮ้อ800ไปบ่
ค่ะ
ค่ะ คือคุณตาตีให้ท่านผู้ชมก็
เออ
800 81 80แล้วก็
เออเออ
40เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าคุณตาเพิ่นก็ตีจากความฝันนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมท่านใดเคยฝันเห็นเป็ด
เออ เออ
เป็ดตาย
เป็ดเจ้าของเลี้ยงนี่ล่ะ
ถ้าท่านผู้ชมแปลได้ตัวใดก็ฝากคอมเมนต์ ไว้ใต้คลิปนำแหน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นแนวทางแก่ท่านผู้ชมท่านอื่นค่ะ
เออ
บัดนี้คือในความฝันคุณตาฝันเห็นเป็ดตายแล้ว ไปจั่งใดต่อเอาไปฝังบ่หรือจั่งใด
บ่ก็บ่ทันเฮ็ดจังไดดอกให้เมีย
แต่ว่าก็หู
อืม
เออ
เมื่อ
ในความฝันนั่นคือเสียดายแม่นบ่
ก็เสียดายอยู่แหละโอ้ยว่ามัน ออกได้หาตัวแล้วจังไดมันก็ตายว่ะ
นอนเลี้ยงกันตาย
ค่ะ
เออ
บ่มีแผลมีหยังบ่คุณตา
บาดมันเหลือตัวเดียวมันอยู่กับแม่มันน่ะ
อืมค่ะ
อยู่กับแม่กับพ่อมันน่ะ
ค่ะ
พ่อมันตัวหนึ่งแม่มันตัวหนึ่ง แล้วก็ลูกมันตัวหนึ่ง
ค่ะ
นะ
ม่วนย่าง
ค่ะ
เออม่วนยัง
ตายสี่
ม่วนที่ตายนี่บ่แม่นบ่มีแผลมีหยังแม่นบ่นอนตายไปซื่อซื่อนี่บ่
บ่บ่ บ่เด้มันบ่ใหม่เนาะ
อ๋อ
อ่า
อืมมันออกใหม่ๆจากเปลือกไข่เนาะค่ะเนาะ
อ่า แต่ว่าแปล คิดคักๆเบิ่ง มันสิเป็นจังได
แต่ว่าสำหรับตัวเลขที่คุณลุงตีให้นี่ก็คือ 81 80
เออ800 ไปซั่นแหล้ว
41 41 40
เออเนาะ บริเวณเนี่ยเนาะ
ค่ะ
แล้วก็800
เออ อันตัวไข่สามตัวเนาะ
อืมค่ะ
ค่ะ
บาดนี้คือจังได้ยินว่าคุณลุงนี่ได้เต่ามา ได้เต่ามานี่เป็นจังไดคุณลุงไปได้มาจังได
เต่านี่ไปไต่ปลา
ค่ะ
ค่ะ
เออไปไต่ปลาบ้านนี่ มันเมื่อยก็เลยนั่งสูบยา
ค่ะ
นั่งสูบยาเพิ่นเอาข้านที่โคงมาหาบ้าน
อื
เขามาหาเลย
ม
เออเพิ่นมา โอ้ยเพิ่นให้โชคตัวนี่ ก็เลยจับมาบ้านนี่จับมาหอดเฮียนนี่ล่ะเอามานำ
ค่ะ
เออ เลยมาขอโชคขอลาภให้เบิ่ง
ค่ะ
คันเพิ่นสิค้ำสิคูณ ให้เห็นเบิ่งก็เลยเอาแป้งมาทาแม่นบ่
ค่ะ
อ๋อค่ะ
เออก็มาเบิ่งกันอยู่นี่ละ
ค่ะ คุณตาเห็นตัวใดบัดนี้
ฮะ
คุณตาเห็นตัวใดเลย
เห็นสองหา
อ๋อ
บ้านนี่เลขสามตัวมาเห็น975
25 ค่ะ
เออ นี่เลขสามตัว
ตัวนี้เป็นเลขเต่าเนาะ
เออเลขเต่าตัวนี้
ค่ะ
ตัวนี้เป็น
เอออยู่ท้องเพิ่นนี่
เรื่องจริงค่ะท่านผู้ชมบ่แม่นความฝัน
ฮะ
คือตอนที่ไปไต่ปลานี่ได้อธิษฐานหยังบ่คุณตา
ตัวนี้ ฮะ
ได้อธิษฐานได้เว้าได้กล่าวหยังบ่จั่งมีเต่าย่างมาหา
หมอ ไปไต่ปลาก็เลยไป จมอยู่เนี่ยจมว่า โอ้ยไต่ปลาก็บ่ได้ก็เลยขอมาเจ้าของนาเพิ่น
ค่ะ
ขอเจ้าที่เพิ่นบ่ค่ะ
เออเจ้าที่เพิ่นว่า ให้ได้ถอนว่าหากินหาอยากมาขอกินขออยากว่า เออ มาไต่ปลาก็บ่ได้ว่า เฒ่า เฒ่าเป็นคนขี้ที่ได้
อืมค่ะ
เออคันเว้าบ่ถือคอก็บ่ได้
เจ้าของนาเพิ่น
เจ้าหวยเจ้าห้องเพิ่นบ่ค่ะ
เออ
เพิ่นแพงแม่นบ่
เพิ่นแพง
คันบ่ถือโศกก็บ่ถือ
บ่คันเว้าบ่ถือก็บ่ได้ก็บ่ให้
ปลา
ค่ะ
ค่ะ
ใส่เบ็ดก็บ่ถือแถวนั้นน่ะ
ค่ะ ค่ะ
เต่านี่เพิ่นคลานมากกลางทางเลยบ่คะคุณตา
เออ
พอคุณตาจมสุดแล้วจบแล้วเต่าก็ข้านมาหาบ่ค่ะ
อืม
อืมค่ะ
ข้านมาหาแล้วบาดนี้ก็มาเอาโศกน้ำเต่าเนาะค่ะ
บ้านนี่ก็เลยว่า เพิ่นเอาโศกมาให้ตัวนี่ว่า
ค่ะ
ค่ะ
คุณตาเพิ่นก็เลย
บ้านเขาเอาเพิ่นใส่ถุงเขียวนั่น
โศกน้ำเต่านำเนาะ
ค่ะ
ใส่ถุงเขียวมัดปากไว้ หาอยู่นี่เด้อสิไปหากินไปไต่ปลาก่อนว่า
ค่ะ
อ๋อค่ะ
เอาโพงไว้
ก็ได้เว้ากับเต่า
บอกกับเต่า
ค่ะ
มากันอยู่คือเก่า
เพิ่นก็อยู่หม้องเก่า
บ่เออบ่หนี
โอ
บ่ติง
ไป้ไต่
ค่ะ
วันนี้ได้บอกได้กล่าวเพิ่นแล้วไปไต่ปลาหมานบ่คุณตา
มันน่ะเนาะโลนึง
โอ
โอ้ค่ะ
้
ค่ะ
แสดงว่าเพิ่นสิให้เทิงโชคให้เทิงปลาแล้วเนาะคุณตา
พ่อ
เออ
เนาะ
พ่อบอกกล่าวเพิ่นกับพ่ออยากพ่อกินเนาะหา
ออกจากหันมาก็ ลงไปก็ได้เอาได้เอายังว่า
ค่ะ
ค่ะ
ตัวเลขที่คุณตาได้จากเต่าเห็นจากท้องเต่าแม่นบ่ค่ะ
เออ
25กับ 975แม่นบ่คะ
เออสามตัว
ค่ะ ค่ะก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
นี่นะ ที่เห็นนี่นะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณคุณตาเคนหลายๆค่ะที่มาให้แนวทางตัวเลขแนวทางความฝันกับท่านผู้ชมของเราค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่
อ่าครับ
ขอบคุณค่ะ
ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
สำหรับคลิปนี้เจ้คำสามตัวเต็งกะสิพาท่านผู้ชมมาสรุปตัวเลขของคุณตาเคนเนาะค่ะ คุณตาเคนนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะ เพิ่นฝันว่าเป็ด เพิ่นมีลูกห้าโตวเนาะค่ะ เป็ดน้อยเพิ่นกำลังเบาะเพิ่นว่าเนาะค่ะกระต่ายสี่โตวเหลือตัวเดียวเนาะค่ะท่านผู้ชม เหลือตัวเดียว กะตื่นขึ้นมาเนาะค่ะ ตื่นขึ้นมาเพิ่นกะได้ไปหาอยู่หากินเนาะค่ะ หาปลาหาปูเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นกะบ่ได้เนาะค่ะ เพิ่นกะบ่หมาน เพิ่นกะจมไปเนาะค่ะ เพิ่นกะขอนำเจ้าที่เจ้าทางเนาะค่ะ ว่า มาหาปูหาปลากะบ่ได้เพิ่นกะขอเนาะค่ะ เพิ่นกะนั่งเศร้าไม่แห้งอยู่ทางเนาะค่ะ เพิ่นกะเห็นเต่าคลานขึ้นมาหาเพิ่นเนาะค่ะ เต่าใหญ่คลานขึ้นมาหาเพิ่นอยู่กลางทางเนาะค่ะท่านผู้ชม กะตัวเลขของเพิ่นกะ800 81 80 40กะเลขเต่าของเพิ่นเนาะค่ะเลขเต่า975 25 16ธันวา2566ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะบ่พลาดคลิปดีๆเนาะค่ะท่านผู้ชมแนวทางดีๆเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจ้คำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ